สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ในบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน จะมีแสงกระทบหน้าหน่อยๆ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อว่าทำไมถึงเป็นเรื่องยากในการทิ้งสิ่งของที่ไม่จำเป็น ทำไมมันถึงเป็นเรื่องยากในการที่จะเลิกซื้อของฟุ่มเฟือยค่ะทุกคน สิ่งที่ยากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงก็คือการเลือกทางเลือกที่แตกต่างออกไปจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยหรือว่าตัวเราเองเนี่ยเคยชินกับสิ่งเดิมๆ สิ่งที่ทำเป็นประจำ ทำจนเป็นนิสัยแล้ว มันก็เลยทำให้เราเลิกทำสิ่งนั้นยากขึ้นนะคะทุกคน และบางครั้งนะคะก็เป็นตัวเราเองที่อาจจะตัดสินใจไม่เด็ดขาด เช่น ของบางอย่างอะไม่จำเป็นต้องซื้อมาใช้เป็นของฟุ่มเฟือย ก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยไม่เด็ดขาดกับตัวเองนะคะ คือจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยมีความต้องการมากน้อยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงกลายเป็นเรื่องยากในการทิ้งของที่ไม่จำเป็น ทำไมตัวเรายังติดกับการซื้อของที่ไม่จำเป็นอยู่ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนก็อาจจะพยายามจะเลิกซื้อของฟุ่มเฟือย แต่ทำไมมันถึงยังติดอยู่ที่เดิม บางคนเลิกไปสักพักนึงก็ยังวนลูปกลับมาอยู่ที่เดิมอีก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ข้อแรกนะคะ คือคุณยึดติดจนเกินไปค่ะ การที่เรายึดติดกับสิ่งภายนอก โดยเฉพาะของใช้ที่เป็นสิ่งของนอกกายเรา จะทำให้เราไม่มีวันใช้สิ่งนั้นได้อย่างมีความสุขเลยนะทุกคน เพราะว่าเรากลัวมันจะพัง เรากลัวมันจะหาย เรากลัวมันจะถูกขโมย เรากลัวว่ามันจะสูญเสียไปในที่สุด เราก็เลยไม่มีความสุขกับการใช้สิ่งของนั้นเลย แม้ตอนที่เราได้มาช่วงแรกๆเราจะมีความสุขมากก็ตาม พอเป็นแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นเครียดที่สุดแล้วก็ความสุขของเราก็กลายเป็นความทุกข์ขึ้นมาทันทีนะคะ จริงๆแล้วเราอยากจะบอกทุกคนว่าสุขทุกข์เนี่ยมันเป็นของคู่กันนะทุกคน เมื่อเราสุขสักพักเราก็จะทุกข์ เมื่อเราได้ของมาสักพักพอเราจะต้องการที่จะดูแลมันให้ดีขึ้น หรือว่าจะใช้ก็ไม่มีเวลาใช้ กลัวมันพัง กลัวมันเสีย กลัวมันหาย มันก็จะกลายเป็นทุกข์ ทุกข์สุขก็เป็นของคู่กันนะคะทุกคน ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของมันแล้ว เราก็จะวางใจได้ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีสติมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะยึดติดทุกอย่างน้อยลงนะคะ เวลาเราจะซื้อของฟุ่มเฟือยหรือว่าของที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของเราเลยนะทุกคน จะมีเทคนิคนะคะ ให้ลองคิดภาพว่าถ้าคุณไม่มีมันแล้ว คุณจะทุกข์กว่านี้ไหม คุณจะซึมเศร้าไหม ถ้าคุณมีสิ่งนั้นแล้ว คุณจะมีความสุขกับมันแค่ไหน ลองคิดภาพก่อนนะทุกคน คิดภาพตามว่ามีหรือไม่มีมัน คุณจะทุกข์จะสุขประมาณไหน พอหลังจากเราเห็นภาพตัวเองแล้วนะคะ เราก็จะจินตนาการออกว่าสิ่งนั้นน่ะมันจำเป็นกับเราจริงๆไหม สิ่งนั้นมันสร้างความสุขทางใจให้เราจริงๆไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีสติในการซื้อของมากขึ้น ต่อไปนะคะ ข้อ 2 คุณกำลังต้องการเป็นที่ยอมรับจากคนในสังคมหรือเปล่าเหตุผลที่ว่าทำไมนะคะ คุณถึงเลิกซื้อของที่ไม่จำเป็นไม่ได้สักที หรือว่าเลิกฟุ่มเฟือยไม่ได้สักที เป็นเพราะว่าคุณกำลังแสวงหาการยอมรับจากคนในสังคมหรือเปล่า ของฟุ่มเฟือยบางชิ้นนะคะ สามารถทำให้คนบางคนมั่นใจขึ้นมาได้ ถ้าฉันสะพายกระเป๋าใบนั้นออกไปแล้ววันนี้ฉันมั่นใจมากเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะเป็นแค่ช่วงแรกๆนะทุกคน พอหลังจากนั้นกระเป๋ามันเก่าลง หรือว่ามีรอยขูดรอยขีดรอยการใช้งานมากขึ้น คุณก็จะเริ่มกลับมาไม่มั่นใจเหมือนเดิม แล้วคุณก็จะหาซื้อกระเป๋าใบใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะการที่เรามั่นใจขึ้นมาจากของที่เราใช้เนี่ย เวลาเราซื้อของที่คนนั้นก็มีฉันก็มีนะ มันทำให้รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคม แต่ที่จริงเราอะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ โดยที่ไม่ต้องมีของพวกนั้นก็ได้นะทุกคน คือบางสิ่งบางอย่างอะมันไม่จำเป็นต้องมีราคาแพง เราคิดว่าขอแค่ใช้ของที่เหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็รักษามารยาทที่ดีไว้ มันก็เพียงพอต่อการเข้าสังคมได้แล้วนะทุกคน มันอาจจะมีบางสังคมแหละที่มีข้อจำกัด แต่ถ้าเราฝืนไปเข้าสังคมที่มีข้อจำกัดพวกนั้นที่อาจจะมี 1 2 3 4 ที่คุณจะต้องทำตาม culture ทำตามสิ่งที่สังคมกลุ่มนั้นๆกำหนดมา แล้วถ้าคุณฝืนหรือว่าไม่ใช่ตัวเองอะคุณก็แค่พาตัวเองออกมา คุณไม่จำเป็นต้องฝืนทำสิ่งนั้นเพื่อให้ตัวเองได้อยู่ในสังคมที่ตัวเองไม่ชอบ เก็ตปะเราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากทุกคน เราอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่เรายังไม่เคยยอมรับตัวเองเลย เราต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าเราเกิดมาเป็นแบบนี้ เราอาจจะพัฒนาตัวเองไปได้อีก แต่ว่าสิ่งที่เราจะพัฒนามันควรจะเป็นภายในหรือว่าการดูแลตัวเอง การดูแลผม การดูแลความสะอาดในร่างกาย หรือว่าการออกกำลังกายเพื่อให้รูปร่างดีขึ้น แต่สิ่งของอื่นๆอะคือต่อให้เราอัปเดตมันใหม่เรื่อยๆอะมันก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการพัฒนาตัวเองหรือว่าเป็นที่ยอมรับในสังคม เพราะตราบใดที่คุณยังไม่ยอมรับเลยว่าคุณเป็นแบบนี้ ความสามารถของคุณนะตอนนี้มันหาเงินได้แค่นี้ แต่คุณใช้เงินเกินตัวเพื่อที่จะได้รับการยอมรับหรือว่าเข้าสังคม ที่คุณต้องฝืนอะคือสังคมที่มันใช่อะคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยอะพูดตรงๆ คุณแทบจะไม่ต้องฝืนทำทุกอย่างเพื่อให้เข้ากับคนอื่นเลย เป็นตัวของตัวเองใช้ความสามารถนั้นใช้สิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็อยู่ร่วมกับคนในสังคมนั้นๆได้ เพราะว่าถ้าคุณแสวงหาอะไรที่มันแตกต่างจากภายในจิตใจของคุณอะที่ลึกๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอะมันก็จะเกิดการแสวงหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะทุกคน คุณก็จะใช้ชีวิตวนแบบนั้นไปเรื่อยๆ อะไรที่มันไม่ใช่อะทุกคน สุดท้ายแล้วคุณก็จะเหนื่อย อะไรที่มันใช่อะคุณแทบจะไม่ต้องเหนื่อยเลย เมื่อคุณยอมรับตัวเองได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณก็จะค้นพบความสุขที่ ตามมา ก็จะเจอเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงพอใจในตัวเอง ค้นพบความพอใจในตัวเองมากขึ้น นั่นแหละมันก็จะทำให้คุณไม่ต้องซึมเศร้าที่คุณแตกต่างจากคนในสังคม เราทุกคนสามารถแตกต่างหรือว่าไม่เหมือนกันได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าพวกหรือว่าไม่จำเป็นต้องคีปสังคมนั้นไว้ตลอดเวลา เราสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็นนะขอแค่เราสบายใจแล้วไม่เดือดร้อนใคร ข้อนี้ก็อยากจะฝากไว้นะคะ คือไม่จำเป็นต้องแสวงหาการยอมรับจากสังคมนะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ คุณกำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า หลอกว่าสิ่งของที่เราต้องมีนะมันจำเป็น หลอกว่ามันคือความสุข จริงๆ แล้วบางคนกับของบางชิ้นของเขาก็อาจจะเป็นความสุขจริง ๆ ก็ได้ ทางนี้ทางนั้นก็ต้องรู้ตัวด้วยนะว่ามันจริงหรือหลอก ต้องพยายามถามคำถามตัวเองให้เยอะๆ แล้วก็หมั่นสังเกตตัวเองให้มากที่สุดนะคะ จะได้รู้ว่าเรากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า หรือว่าอ๋อสิ่งนี้คือสิ่งที่เราชอบจริง ๆนะคะ แต่สำหรับเราตอนนี้นะคะไม่มีของฟุ่มเฟือยชิ้นไหนเลยที่ให้ความสุขกับเราจริงๆ จริง ๆ มันก็มีบางชิ้นแหละที่ให้ความสุขเรา แต่มันเป็นความสุขที่แบบกลางๆ มีหรือไม่มีมันก็ได้อะคือมีมันก็มีความสุขนะ แต่ถ้าไม่มีฉันก็ยังมีความสุขเหมือนเดิม เก็ตปะเหตุผลที่เรารู้สึกว่าของฟุ่มเฟือยไม่ได้มีประโยชน์กับเราขนาดนั้นนะคะ เป็นเพราะว่าเราเลิกหลอกตัวเองแล้วว่า ฉันมีมันแล้วฉันจะมีความสุข คือเรายอมรับความจริงกับตัวเองแหละ ความน่ารักหรือว่าความอบอุ่นที่มันออกมาจากภายในตัวเราอะมันสามารถแสดงออกผ่านรอยยิ้มหรือว่าท่าทางที่สุภาพหรือว่าชุดที่เราสวมใส่แทนก็ได้ คือไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องประดับก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ทัศนคติที่เรามีต่อสิ่งของหรือว่ามีต่อตัวเอง มีต่อผู้คน คือมันอยู่ที่มุมมองของเราเลยที่จะมองอะไรรอบๆตัวเป็นยังไง เก็ตป้าทุกคน และเราก็อยากจะแชร์นะคะว่า เอ้ย แล้วความสุขภายในที่เราค้นพบจริงๆ เนี่ย เป็นความสุขแท้จริงที่มันไม่ใช่ความสุขกลางๆ เนี่ยคืออะไร ของเราก็คือความสงบค่ะทุกคน คือความสุขของเราอ่ะมันเรียบง่ายมาก ก็คือการที่เราได้อยู่ในพื้นที่ที่เราสบายใจ แล้วก็ได้รักษาความสงบไม่วุ่นวาย อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสถานที่ที่อากาศดีๆ ได้กินอาหารสุขภาพ ได้นอนครบ 8 ชั่วโมง แค่นี้มันก็คือความสุขแล้วทุกคน วันไหนที่เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง วันไหนที่เรารู้สึกว่าหัวสมองเรามันโล่งอะมันไม่ต้องมีอะไรให้วุ่นวายคิดมากอะไรเงี้ย มันคือความสุขที่สุดที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละ คือเราไม่ต้องการอะไรแล้วอะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราสามารถเลิกซื้อของฟุ่มเฟือยได้นะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะค้นพบความสุขที่แท้จริงของตัวเองเจอนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ ความเคยชินค่ะทุกคนที่เป็นเหตุผลที่ทำไม คุณยังเลิกซื้อของฟุ่มเฟือยไม่ได้ บางคนอาจจะเป็นเพราะนิสัยที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ หรือว่านิสัยที่เราเห็นคนในครอบครัวทำหรือว่าเพื่อนทำอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นอยากได้อยากมีแบบนั้นบ้าง อย่างเราเนี่ยเมื่อก่อนตอนเด็กเราเห็นญาติเราคนหนึ่งในบ้านเขาอ่ะเขาชอบสะสมของแล้วเขาก็เอาโปสเตอร์ต่างๆแปะเต็มฝาผนังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเก๋ดีมันเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบมีของที่มันเหมือนกันชิ้นนั้นเยอะๆเยอะๆเยอะๆเราอยากทำบ้าง เราก็เลยรู้สึกว่าคนอื่นเขาก็ทำปกติก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ทุกคนก็สะสมของแล้วฉันก็อยากสะสมของ ซึ่งของที่เราสะสมอ่ะมันกลายเป็นของที่ไม่ได้มีมูลค่าแล้วก็ไม่ได้ใช้นะทุกคน แต่ว่ามันเป็นความเคยชินการถูกปลูกฝังเราเห็นรุ่นปู่ย่าตายายโตมากับคนยุคก่อนๆมันก็เลยรู้สึกว่าการตุนของเยอะๆมันเป็นสิ่งที่ดีมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะเพราะเราเห็นมาตั้งแต่เด็กก็ไม่ได้เห็นเป็นเรื่องร้ายแรงอะไร ซึ่งจริงๆแล้วมันคือกับดักที่ทำให้เราเสพติดการมีของเยอะๆเพื่อให้เรารู้สึกอุ่นใจ เป็นกับดักการสะสมของที่ไม่มีมูลค่า ต่อไปข้อ 5 นะคะ ใส่ใจความต้องการของคนอื่นมากกว่าตัวเองค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราเลิกซื้อของฟุ่มเฟือยค่ะ เพราะเราไม่ใส่ใจความต้องการของใครเลย เรายกตัวเองเป็นที่หนึ่งโดยที่ว่าเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ดังนั้นฉันใส่ใจความต้องการของตัวเองก่อนเป็นอันดับหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตไปจนตายก็คือตัวเราเอง ดังนั้นนะคะให้เอาความต้องการของตัวเองมาก่อนนะคะ เช่นเราจะไม่สวยเพื่อให้คนอื่นดู หรือว่าเราจะไม่ดูดีเพื่อให้คนอื่นดู แต่ว่าเราสวยเราดูดี เพราะฉันอยากเป็นคนสวย ฉันอยากดูดี เราอยากเห็นตัวเองสดใสในทุกๆวัน เรายังไม่อยากเห็นตัวเองโทรมอ่ะทุกคน ดังนั้นเราเลยอยากดูดี เพราะเราอยากให้ตัวเองมั่นใจออกมา คือจริงๆเราเคยอ่านวิจัยอันนึงที่ว่าผู้หญิงอ่ะจะมีความสุขทันทีหลังจากที่ตัวเองอ่ะแต่งหน้าเสร็จโดยที่ไม่ต้องออกไปให้ใครดู พอออกไปข้างนอกใครจะชอบเราหรือไม่ชอบเราก็แล้วแต่ ส่วนสิ่งของที่เราจะยกตัวอย่างเช่น คุณไม่จำเป็นต้องมีรถหรูเพื่อบอกฐานะว่าคุณเป็นใครคุณตำแหน่งอะไรคุณทำอะไร แต่คุณอะมีรถเพื่อที่จะใช้งานมันเพื่อที่จะขับไปไหนก็ได้ตามใจคุณ เรารู้สึกว่าการที่เรามีเหตุผลในการซื้อของแบบนี้มันสมเหตุสมผลมากกว่า ที่เราจะซื้อยี่ห้อนี้เพียงเพราะว่าจะให้คนอื่นมอง แต่เราจะซื้อยี่ห้อนี้ เพราะว่าเราจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับตัวเราเอง หรืออย่างเช่น เราไม่จำเป็นต้องมีบ้านหลังใหญ่ หรือว่ามีเฟอร์นิเจอร์เยอะๆเพื่อรองรับคนอื่น เพื่ออวดคนอื่น แต่เรามีบ้านหลังเล็ก ๆ ก็ได้นี่ บ้านหลังเล็กๆของเรามันอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย แต่ถ้าสมมุติเราจะมีบ้านหลังใหญ่ๆคิดว่าเราก็จะคำนวณถึงสมาชิกครอบครัวในบ้านเยอะไหม เราอาจจะเป็นคนติดบ้านดังนั้นเราชอบทำกิจกรรมที่บ้านเราชอบออกกำลังกายที่บ้านเราอยากมีห้องหนังสืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราเป็นคนติดบ้านที่ได้ใช้ห้องต่างๆบ่อยๆอะเราว่าการที่คุณอะอยากจะซื้อบ้านหลังใหญ่หน่อยนึงก็ไม่ผิดนะข้อ6นะคะคุณกำลังมีอีโก้หรือว่าอัตตาตัวตนที่มากหรือเปล่าลองสังเกตตัวเองดูนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละทำให้เราอะติดอยู่ในวงจรที่ซื้อของที่มีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆหรือว่าติดใช้ของที่มีราคาที่แบบที่เราใช้อยู่ประจำอะซึ่งบางทีมันอาจจะเกินความจำเป็นไงทุกคนดังนั้นเราคิดว่ามันหาไม่ยากหรอกที่เราจะหาของใช้ที่คุณภาพดีแต่ว่าราคาถูกลงมาหน่อยได้เพราะว่ายุคสมัยเนี้ยมันเป็นยุคที่มันง่ายต่อการซื้อของมากๆอะมันหาไม่ยากหรอกของใช้ที่ถูกและดีเมื่อก่อนเราอะรู้สึกว่าตัวเราอะเรียนจบมาสูงแล้วก็ทำงานในตำแหน่งที่มีคนนับหน้าถือตาคือแล้วเวลาเราออกไปนอกสถานที่ทำงานอะเราก็ยังต้อง keep character ของเราที่เราทำงานตำแหน่งนั้นๆเพื่อให้ทุกคนมองเข้ามาเห็นเราแล้วมันดูดีมันถูกต้องมันเหมาะสมอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเราเองอะเราฝืนได้ไม่นานหรอกเราก็เลยตัดสินใจลาออกแล้วก็มาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้อง keep character ตลอดเวลาเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ฉันอยากจะเป็นอะไรก็ได้ฉันอยากจะแต่งตัวแบบไหนก็ได้ฉันอยากจะพูดแบบไหนก็ได้ขอแค่ไม่เดือดร้อนคนอื่นฉันจะเป็นอะไรก็ได้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็สบายใจมากคือเราไม่จำเป็นจะต้องแบบ keep character ต่างๆหรือว่าแบบเราต้องเป็นคนแบบนั้นในแบบที่ทุกคนต้องการแล้วเราก็จะบอกครอบครัวตลอดเลยนะว่าเราไม่อยากมีตำแหน่งอะไรพยายามบอกคนในครอบครัวเราตลอดว่าเราไม่อยากมีอัตตาตัวตนอะเราไม่อยากบอกว่าเราเป็นใครแต่เราอยากเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่โอ๊ยพูดเรารู้สึกว่าจะร้องไห้คือเราอยากเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีความสุขแค่นี้เลยอะทุกคนความพิเศษอะใครๆก็อยากจะเป็นถูกปะแต่เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นคนธรรมดาแล้วสามารถหัวเราะได้ยิ้มได้แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองได้ทำอะมันก็คือสิ่งที่พิเศษที่สุดที่มนุษย์อย่างเราเกิดมาแล้วได้เป็นได้ทำแล้วมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราจะบอกตัวเองเสมอว่าเฮ้ยอย่ามีอีโก้นะอย่ามีอัตตานะพอเราลดอะไรพวกเนี้ยคือของบางอย่างอ่ะมันไม่จำเป็นกับเราเลยอ่ะบางวันเราสามารถออกไปนอกบ้านโดยที่แบบไม่ต้องถือของแพงๆหรือว่าลืมใส่เครื่องประดับก็ได้ไม่เป็นไรขอแค่มีโทรศัพท์เครื่องนึงมันก็ออกไปใช้ชีวิตได้แล้วหรือว่าวันนั้นมันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ไม่เป็นไรเพราะว่าฉันไม่มีอัตตาตัวตนอะไรขนาดนั้นฉันแค่หญิงสาวคนหนึ่งที่อยากใช้ชีวิตในสังคมให้ดีขึ้นแล้วก็มีความสุขแค่นั้นคือสำหรับเราเนี่ยเงินมันก็ยังจำเป็นอยู่เนาะเพราะคนเรามันก็ต้องกินต้องใช้แล้วก็มีความสุขที่แตกต่างกันไปแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นไงที่ขนาดจะต้องแบบอดหลับอดนอนเครียดประชุมแบบใช้ชีวิตอยู่บนความเครียดตลอดเวลา คือตอนนี้เราหาเงินเพื่อซื้อของที่เราจำเป็น แล้วก็ขอแค่มีเวลาออกกำลังกาย มีเวลากินอาหารที่มีประโยชน์ มีเวลาไปท่องเที่ยวบ้าง ก็แค่นี้นะคะ ก็วิธีลดอัตราตัวตนก็คือเอาข้อ 1 ถึงข้อ 5 มาใช้นะคะ ตัวตนของคุณก็จะลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าคุณเลิกยึดติด คุณยอมรับตัวเองได้ คุณก็จะลดอัตราตัวตนลงเรื่อยๆ คุณไม่ต้องสนว่าใครจะมองคุณยังไง คุณแค่คิดถึงความสุขจากภายในของตัวเองให้มากๆ อีโก้มันก็สำคัญต่อหน้าที่การงานในช่วงแรกๆ แต่ว่าหลังๆมาเรารู้เลยว่าแบบมันไม่ได้สำคัญสำหรับเรา มันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องส่วนบุคคลเนาะ เราแค่มาแชร์ให้ทุกคนเฉยๆ เผื่อจะเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ ข้อ 7 นะคะ คือการตามกระแสสังคมค่ะ เมื่อก่อนเราก็ตามกระแสสังคม สมัยก่อนก็จะเป็นพวกสะสมเทป สะสมแผ่นซีดี รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่ เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น คือแบบชอบสะสมเหมือนกันตามกระแสเพราะเราดูทีวีดูในหนังอะเขาจะมีห้องที่แปะโปสเตอร์ศิลปินที่ชอบแล้วก็สะสมแผ่นซีดีแผ่นเสียงอะไรเยอะๆใช่ไหม แล้วก็โต๊ะทำงานก็จะเป็นแบบพวกโน้ต Post-it ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็สะสมเหมือนกันทุกคนเราดูสื่อเยอะ อยากมีห้องแบบนั้นแล้วก็ซื้อตามสะสมตามแต่สุดท้ายแล้วเราก็รู้ว่าเอ้ยชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันไม่ได้ใช้ขนาดนั้นแล้วก็กระแสสังคมนะคะ มันเป็นสิ่งที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาคือแต่ละยุค 5 ปี 10 ปีมันก็วนลูปกันไปมามีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยทุกคนเราก็ไม่จำเป็นต้องไปตามกระแสสังคมตลอดเวลานะคะ โอเคค่ะทุกคนก็พูดไปพูดมาตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคนเพราะว่าเราอ่ะเพิ่งว่างมาอัดคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันข้อ 8 เลยนะคะ ข้อ 8 นะคะ การตามใจตัวเองค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนเป็นเหมือนกันนะคะ คือชอบตามใจตัวเอง การตามใจตัวเองเนี่ยเป็นการรักตัวเองที่ผิดวิธีค่ะ เพราะว่าไม่เคยหักห้ามใจอะไรในตัวเองเลย ก็เลยกลายเป็นแบบว่าอยากทำอยากได้อะไร ก็ซื้อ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 เป็นการให้รางวัลตัวเอง ให้ของขวัญตัวเอง แต่กว่าจะได้เงินมาก็เหนื่อยแทบตายไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพอะไร เงินเดือนอาจจะเยอะแค่ไหน ทุกอาชีพอะค่ะ มันก็จะมีทางเหนื่อยของมัน ไม่เหนื่อยกายก็เหนื่อยใจ ถูกปะเสียทั้งสุขภาพกาย เสียทั้งสุขภาพใจ นอนน้อย เครียดในที่ทำงาน แล้วคุณก็ใช้เงินที่เหนื่อยกายเหนื่อยใจของคุณเนี่ยมาซื้อของให้รางวัลตัวเอง แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าทำงานหนักมาเยอะมากๆแล้ว ถึงเวลาที่ฉันจะให้รางวัลตัวเอง แล้วคุณน่ะก็ไม่มีเวลามาใช้ของนั้นๆ เพราะว่าคุณต้องวนกลับไปทำงาน แล้วของรางวัลที่คุณซื้อให้ตัวเองก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ หรือแม้แต่จะมานั่งมองของที่คุณซื้อมาว่ามันสวยงามแค่ไหนคุณก็ไม่มีเวลาเลย เพราะว่าคุณต้องกลับไปทำงานเยอะๆ แล้วก็วนกลับมาซื้อของซื้อรางวัลปลอบใจตัวเอง ใช้ชีวิตแบบนี้เรื่อยๆ ทำงานเยอะแล้วก็ซื้อของที่อยากได้วน วนๆไปเรื่อยๆ ถ้าเราลองคิดกลับกันว่าเราทำงานน้อยลง เครียดน้อยลง สบายกายเยอะขึ้น สบายใจเยอะขึ้นแทนดีไหม เอาเวลาไปพักผ่อนไม่ต้องเหนื่อยอะไรมาก นอนให้เยอะที่สุด เอาเวลาไปออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนโหยหานะ ทุกคนบอกว่าจะทำแต่ว่าฉันยังไม่มีเวลาเพราะว่างานฉันหนักมาก แต่ที่จริงคุณทำได้ แค่คุณลดของที่มันฟุ่มเฟือยลงอะตัดมันออกไปอะสมมติค่าไปยิมนะ ประมาณ 1,000 บาทต่อเดือน แล้วคุณลองเลิกซื้อของฟุ่มเฟือยที่มันไม่ได้จำเป็นต้องใช้จริงๆ คุณก็เอาเงิน 1,000 บาทไปออกกำลังกายได้แล้วนี่ คุณไม่ได้ไม่มีนี่ แล้วก็ลดงานภาระงานที่มันหนักๆที่คุณต้องรับหลายงาน บางคนทำงานหลายงานเนาะ สมัยนี้คือแบบทำงานเดียวไม่ได้ ก็ทำหลายจ็อบ ทีนี้ก็ไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย ก็ลองลดลงมาสิ เพราะว่าถ้าตอนนี้คุณไม่ได้เป็นหนี้ขนาดนั้นนะ ก็ลดลงมาก็ได้ แล้วก็เวลาไปออกกำลังกาย นี่ไงมันก็มีแล้วนี่ มีทั้งเงินไปซื้อคอร์สออกกำลังกาย มีทั้งเวลาไปออกกำลังกาย หรือว่าจะเปลี่ยนจากเงินซื้อของฟุ่มเฟือยไปท่องเที่ยวแทนก็ได้ ไปหาประสบการณ์ข้างนอก ไปใช้ชีวิต มันก็ได้อะทุกคน มันอยู่ที่ว่าตัวเราเองอะจะเลือกสิ่งนั้นหรือเปล่าทุกคน ทำไมเราถึงรู้รู้ไหม เพราะว่าเราเลือกแบบนั้น เราเลือกงานที่รู้สึกว่าเราพอใจแล้วกัน แล้วก็เราไม่ได้สร้างหนี้สิน ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อใช้หนี้ใช้สินอะไร เราเอาเงินมาซื้อความสบายกาย ความสบายใจ แล้วก็ดูแลตัวเองดีกว่า ประมาณนี้ค่ะทุกคน ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 9 นะคะ คนหนึ่งทิ้ง คนหนึ่งเก็บอะเพราะอะไร เพราะเวลาเราทิ้งของอะมันก็จะมีคนในบ้านที่เสียดาย อันนี้ก็ต้องไปจัดการเอาเองนะ ก็อาจจะแอบหรือว่าอะไรเงี้ยทุกคน เราเคยนะทุกคน เมื่อก่อนอะเราเป็นนักสะสมตุ๊กตาตั้งแต่เด็กก็เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยแหละ ชอบเล่นตุ๊กตา ก็สะสมเก็บไว้เต็มตู้เลยตุ๊กตา แล้วก็จะมีของขวัญวันเกิด ของขวัญปีใหม่วาเลนไทน์ ตอนสมัยเรียนอะของขวัญเรียนจบที่ทุกคนให้มาเป็นพวกดอกไม้แห้ง ดอกไม้ปลอม หรือว่ากรอบรูปอะไรต่างๆที่ทุกคนให้มา เราเก็บไว้หมดเลย เราสะสมเยอะมากๆ แล้วก็ถึงวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีต่อสุขภาพ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฝุ่นเกาะแล้วก็เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคต่างๆ เราก็ตัดสินใจทิ้งทั้งหมดได้เลย คือไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนให้ของเรามานะ แต่เรารู้สึกว่าตอนที่เราได้รับมาเราได้แสดงความขอบคุณ แล้วเราก็รู้สึกยินดีมากๆที่หลายคนให้ของเรามาแล้วก็ซาบซึ้งมาก ถ้ามันสำคัญจริงๆนะ เราแนะนำให้ทุกคนถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วก็อาจจะเก็บไว้แค่บางชิ้น แต่สำหรับเราอะเราทิ้งหมดเลย เพราะว่าของที่ได้มาส่วนใหญ่เป็นตุ๊กตาเนาะ ดอกไม้ปลอม ซึ่งของพวกเนี้ยมันไม่ได้ใช้จริงๆ เราก็เลยตัดสินใจเอาตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาดีๆอยู่อะบางตัวที่ได้มามันใหม่ไงทุกคน มันไม่ได้ใช้ แต่ว่ามันอยู่ในตู้ยังไงมันก็ต้องมีฝุ่นที่เรามองไม่เห็นอะเราก็ตัดสินใจเอาไปบริจาค ทีนี้แล้วก็คนที่บ้านก็มาเห็น แล้วเขาก็พากันเก็บเผื่อให้หลานเล่นให้อะไรเงี้ย สุดท้ายหลานก็ไม่เล่นทุกคน สุดท้ายผ่านมาหลายปี ทุกคนก็เอาไปบริจาคอยู่ดี เห็นปะ เหมือนความเสียดายอะแล้วก็จะมี นักประดิษฐ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราที่แบบเอ้ยดอกไม้แห้งดอกไม้ปลอมเอามาจัดแจกันสิสุดท้ายก็ไม่ได้มีใครสนใจแจกันใบนั้นก็กลายเป็นฝุ่นเกาะอยู่ดีเพราะไม่มีใครใส่ใจที่จะไปเช็ดทำความสะอาดนั่นแหละทุกคนมันจะมีทั้งคนเก็บคนทิ้งมันก็เลยเป็นเหตุผลที่บางทีเราก็ยากลำบากที่จะทิ้งของเราก็ต้องมีการพูดคุยกับคนในบ้านอาจจะยกเหตุผลในการให้คำนึงถึงสุขภาพของคนในบ้านมาก่อนสิ่งของที่มันเยอะเกินไปมันทำให้เราทำความสะอาดบ้านยากแล้วก็สะสมเชื้อโรคสะสมฝุ่นต่างๆทำให้เป็นภูมิแพ้คือเราตัดสินใจทิ้งได้ทีเดียวแบบไม่เสียดายเลยเป็นเพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้ด้วยทุกคนเหมือนอาการภูมิแพ้มันก็หนักขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยแบบทิ้งได้แบบไม่เสียดายนะคะสำหรับใครที่สะสมของที่ไม่ใช่ของที่เพิ่มมูลค่าหรือว่ามีคุณค่าต่อจิตใจจริงๆการตัดสินใจทิ้งมันก็จะทำให้คุณได้พื้นที่ในบ้านกลับมาเนาะพื้นที่บ้านมันก็จะโล่งขึ้นก็จะเจอพื้นที่สำหรับเป็นประโยชน์ใช้สอยอื่นๆได้พอมันโล่งแล้วมันก็สบายหูสบายตาน่ามองทำให้คนในบ้านสบายใจสุขภาพดีด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องค่อยๆปรับไปเนาะแล้วก็ค่อยๆคุยกับที่บ้านไปเนาะว่าเป็นเพราะอะไรที่เราถึงอยากโละของอยากทิ้งอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกๆอ่ะก็จะมีของที่คนที่บ้านเราเสียดายแต่หลังๆมาเราเหมือนทิ้งจนกลายเป็นนิสัยอ่ะทุกคนเราจะบอกว่าของที่ไม่ได้ใช้อ่ะมันคือขยะนะเพราะมันไม่ได้ใช้มันไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์มาเอาทิ้งไว้มันเอากองไว้พูดไปบ่อยๆแล้วก็ทำให้เห็นว่าของพวกนี้มันไม่ได้ใช้จริงๆอย่าซื้อมาเพิ่มอีกแล้วก็ควรเอาไปทิ้งเอาไปให้คนที่เขาจะได้รับประโยชน์จากสิ่งของที่เรามีจริงๆเอาไปให้คนที่เขาได้ใช้มันก็จะมีประโยชน์กว่าอย่างเงี้ยทุกคนก็หลังจากนั้นคนในบ้านก็เริ่มทิ้งตามเรานะทุกคนลองไปปรับใช้กันดูนะคะทั้งหมด9ข้อก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคนคือเราเข้าใจนะว่าอย่างเด็กจบใหม่เนี่ยเราก็เคยเป็นเนาะเด็กจบใหม่ที่จบมาได้เงินเดือนก้อนแรกหรือว่าตอนที่ทำงานเรามีรายได้เยอะเรามีเงินเพียงพอที่จะซื้อของมาประโคมความสุขให้กับตัวเองแต่พอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็จะรู้ได้เองว่าของพวกนั้นมันไม่ได้มีประโยชน์หรือว่ามีคุณค่ากับเราอีกต่อไปอาจจะเป็นเพราะว่าเราโตขึ้นแล้วเราสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือจำเป็นอะไรคือไม่จำเป็นอะไรคือความสุขหรืออะไรเป็นแค่การหลอกตัวเองอะทุกคนและก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราค้นพบความสุขที่แท้จริงเนาะที่มันมาจากข้างในจิตใจเราจริงๆอะทุกคนที่เราเอามาแชร์ให้ทั้งหมดนะคะเหตุผลว่าทำไมเราถึงทิ้งของยากหรือว่าเหตุผลที่ทำไมเราถึงยังฟุ่มเฟือยแล้วทิ้งไปแล้วก็ยังกลับไปเป็นคนฟุ่มเฟือยอีกได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายคนเพราะว่ามนุษย์เราอ่ะมันมีความหลากหลายแล้วก็มันมีความลึกซึ้งของจิตใจความคิดที่แตกต่างกันไปนะคะแต่เราคิดว่าแค่นี้มันก็เพียงพอสำหรับคนที่กำลังจะเลิกแล้วก็ลดซื้อของฟุ่มเฟือยเริ่มลงมือทิ้งสิ่งของที่ไม่จำเป็นนะคะแล้วก็อยากจะปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย